ข้อความที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากสื่อสารกับคุณที่สุดตอนนี้คือเรื่องใด ขอให้ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวดาประจำตัวของคุณ โปรดเปิดทางให้ได้ทราบคำตอบด้วยค่ะ พลังงานของคุณตอนนี้ คุณกำลังต้องการที่จะปลดแอกจากความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างอยู่ใช่ไหมคะ เพราะตัวคุณถูกจำกัดด้วยกฎเกณฑ์บางสิ่งบางอย่าง ที่มันมีเงื่อนไขทำให้คุณรู้สึกอึดอัดค่ะ คุณอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณถูกครอบงำอยู่เสมอ คุณไม่เคยสามารถที่จะตัดสินใจชีวิตได้เลย และคุณก็รู้สึกว่าชีวิตของคุณอยู่ภายใต้บ่วงกรรมบางสิ่งบางอย่าง ที่ตัวคุณอยากที่จะออกจากเหตุการณ์เหล่านี้ อยากที่จะหลุดจากความรู้สึกเหล่านี้ใช่ไหมคะ ซึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านบอกว่า ความรู้สึกเหล่านี้ คุณสามารถที่จะแก้ไขมันได้ค่ะ ท่านจะคอยเป็นเทพผู้รักษาและปกป้องตัวคุณค่ะ ท่านจะคอยแก้ไขและคลี่คลายกับเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ ขอแค่ตัวคุณเข้าใจกับเหตุการณ์ในชีวิตของคุณทุกสิ่ง ขอแค่คุณไม่ย่อท้อต่อปัญหาอุปสรรคใดๆ และลงมือทำชีวิตของคุณด้วยความอดทน ด้วยความขยันหมั่นเพียร เดี๋ยวชีวิตของคุณจะได้พบเจอกับความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ ถึงแม้ตัวคุณอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จโดยฉับพลัน แต่ชีวิตของคุณจะมีแต่การพัฒนาและเติบโตอย่างช้าๆ แต่จะเป็นการเติบโตที่มีแต่ความมั่นคงนะคะ ท่านจะอวยพรให้ตัวคุณได้พบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ คุณจะกลายเป็นคนที่มีแต่ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ โชคลาภจะหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ คุณจะได้หลุดจากพันธนาการ จะได้เป็นอิสระทั้งทางด้านของร่างกายและจิตใจค่ะ คุณจะได้เดินทางไกล จะได้เดินทางไปพบเจอกับอนาคตที่สดใส คุณจะกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์มนตรา ที่สามารถที่จะดึงดูดให้ผู้คนชื่นชมและยอมรับในตัวคุณ และทำให้ตัวคุณดึงดูดแต่คนดีๆ ดึงดูดแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตของคุณได้ทุกสิ่งนะคะ แม่หมอขอข้อความที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากสื่อสารกับคุณอีกหนึ่งใบค่ะ Prosperity สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอวยพรเพิ่มเติมให้กับคุณค่ะ ขอให้ตัวคุณได้พบเจอแต่ความโชคดี ขอให้ตัวคุณได้ดึงดูดแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตของคุณ ชีวิตของคุณจะกลายเป็นชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ จะกลายเป็นชีวิตที่มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง และมีความสุขในแบบที่คุณต้องการ ในแบบที่คุณดึงดูดทุกสิ่งนะคะ แม่หมอขอให้คุณน้อมรับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะคะ ขอให้คุณโชคดี ขอให้ชีวิตของคุณได้พบเจอแต่สิ่งดีๆ ค่ะ